ครับสวัสดีครับหลวงพ่อ
เออเจริญพรเจริญพร
วัดนี้สร้างขึ้นมาเมื่อไหร่อะครับ
เมื่อ วันที่ประมาณพศสองสี่สามสิบหกหรือรศหนึ่งร้อยสิบสอง โดยขุนตำบลฉุน นะพร้อมบุตรธิดาผู้สร้าง ตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดโพธิ์ศพผลเจริญ เพราะ เอ่อ วัดโพธิ์ศพผลเจริญนามนามเดิมก็คือวัดลาดกระแชง เรียกว่าวัดโพธิ์ศพผลเจริญเพราะขุนตำบลฉุนเนี่ยมาทำนาที่นี่แล้วเจริญงอกงาม ข้าวกล้าดีก็เลยเรียกว่าโพธิ์ศพผลเจริญ
อืมครับ แล้ววัดนี้มี ปูชนียวัตถุ ที่สำคัญคืออะไรบ้างอะครับ
มีหลวงพ่อสองพี่น้องอยู่ที่ บ่อเต่า แล้วก็มีพระหลวงพ่อห้ามญาติอยู่ริมคลอง
อืมครับ วัดนี้ตั้งอยู่ตรงไหนบ้างอยู่ตรงที่ไหนอะครับ
อยู่ที่ เลขที่สิบแปดหมู่สิบแปด พหลโยธิน หกสิบสองถนนลำลูกกาตำบลคูคต อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ปัจจุบันก็มีพื้นที่ที่สามสิบสองไร่หนึ่งงานเก้าสิบสี่ตารางวา ได้รับพระราชทานพิสงครามสีมาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
เต่านี่มา อยู่วัดตั้งนานแล้วครับหรือว่า
โอ้สายหลายสิบปีแล้วสี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
สี่สิบปีแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
จนมาวันนี้ที่ฝนตกบนทุ่งนาเขียวขจี สลับ
พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อเต้ครับผม
ผมขอถามหน่อย วัดนี้มีจุดเด่นต่างจากวัดอื่นยังไงครับ
วันนี้จุดเด่นก็คือครับวันนี้มีเต่ามีเต่าแบบว่าให้คนคอยมาให้อาหาร ก็คือมันน่ารักอะครับแต่ถ้าเผลอมันก็งับครับ น่ารักครับผม
ทำไม ทำไมคนชอบมาวัดนี้อะ
วันนี้มันร่มรื่นครับมันไม่ร้อนอากาศมันดีแล้วของกินมีเยอะมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือเตี๋ยวไก่มีพระให้วัด มีประเพณีก็มีจัดที่เนี่ยแหละครับ
แล้วปกติพี่มาวัดนี้บ่อยป่ะครับ
ก็มาบ่อยนะครับวันพระวันนี้มาทำบุญให้แม่แม่อยู่วัดนี้พอดี
อ๋อครับ งั้นขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อเนทครับ
อ๋อ
อ่าผมขอสอบถามหน่อยครับทำไมคุณถึงชอบมาวัดนี้
อ่าวันนี้ที่ชอบมามันก็มันก็เย็นสบายดีอะครับ มันแบบว่ามันมันมีเต่าอะครับ มาดูเต่าเนี่ยให้อาหารเต่าทำบุญด้วย ครับผม
ปกติ มาวันนี้มาใครบ้างครับ
ปกติมาครับ ถ้ามาก็จะมากับเออมากับเพื่อนมากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ มาทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับ มาพากันมาทำบุญ
อ๋อ แล้ววัดนี้แตกต่างจาก วัดนี้แตกต่างจากวัดอื่นยังไงบ้างอะครับ
ที่แตกต่างอะครับวันนี้ก็คือบรรยากาศมัน ดูร่มรื่นดีอะครับแล้วก็อีกอย่างมันกว้างขวางด้วยอาคารอะไรมันก็ ก็โอเคดีอะครับบรรยากาศมันก็โอเคแล้วอีกอย่างมีเต่ามีอะไรด้วยให้เราแบบว่า ให้เราทำบุญให้อาหาร ครับผม
ครับผมมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ